ธรรมะที่แท้จริงก็คือตัวเราเองนี่แหละ ธรรมะนี่แหละคือชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับว่าบวชหรือไม่บวชหรอกไม่ได้เกี่ยวกับชีกับวัดหรอกเกี่ยวกับการที่มีชีวิตอยู่นี่แหละคนไม่มีธรรมะ นะ มันก็จะเดือดร้อนไปหมด อย่างหลวงตาเคยพูดว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมานะ โลกาจะวินาศก็คือมนุษย์นี่แหละ โลกาโลโลกะโลกีเนี่ยโลกเนี่ย นะ จริงไหมล่ะ ตอนนี้โอ้ยไม่ใจได้เหรอ นอนอยู่กับเมียแท้ๆมันยังโทรเอากิ๊กมาฆ่าผัวนะ <laughs> ยังไงล่ะ ฮะ <laughs> จริงไหมขนาดขับรถอยู่ดีๆมันยังยิงกันเลยทุกคน <laughs> มึงน่าอยู่ตรงไหนหรอวะ จริงไหม บ้านตัวเองแท้ๆมีกำแพงมีประตูนะ ยังมีเหล็กดัดอีกอยู่หน้าต่าง <laughs> ขนาดนั้นยังไม่ปลอดภัยนั่นน่ะ ไหนล่ะสุข ฮะ ตลก มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ ถึงเรียกว่าอนิจจัง อนิจจังอนิจจังนี่แปลว่าไม่เที่ยงจริงไหม ไม่เที่ยงก็คือไม่จริงนั่นแหละ <laughs> แต่พวกมึงก็จริงจังกันนัก นะ ลองเนี่ยลองผัวมึงไปมีเมียใหม่มันก็มีคนอื่นอ่ะไม่ได้รักหรอกมึงก็มีผัวใหม่ลองดู <laughs> ฮะจริงไหมล่ะ เออมึงอยากทดสอบก็ลองไปมึงฆ่าตัวตายไปโดดน้ำตายดูนะผัวมันก็มีมันร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้หรอก <laughs> จริงไหม ยังก็หาเมียใหม่ มันไม่จริงอ่ะ ความรักของคนเราเนี่ยของมนุษย์ของสัตว์เนี่ย ประกอบด้วยตัณหา มันเอามาเพื่อสนองตัณหาตัวเองแค่นั้นแหละ ต้องไปขัดใจมันดูสิ <laughs> มันจะรู้เรื่องจริงไหม ตอนมึงเป็นสาวเนี่ยโอ้โห นะ นั่งรถไปกับมันเนี่ยตกหลุมหน่อยประคองเลยแหละ <laughs> จริงไหม ตอนนี้มันประคองมึงไหมล่ะ มันคว้าอยู่พระแล้วนะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> จริงไหม โอ้ขนาดเจโอโต้มันยังเข้าเกียร์เลยนะ <laughs> จริงไหมล่ะ แต่ตอนนี้แหละอย่ามายุ่ง <laughs> จริงไหม นั่นแหละ มันหมด เหมือนเหมือนมึงอยากได้เสื้อสักตัวเนี่ยอยู่ในร้านเนี่ย มันมีค่าเหลือเกินพอมึงได้ซื้อเสื้อตัวนั้นมา โอ้ยตัณหามันดับแล้วความอยากจริงไหมลดลง มันแค่อารมณ์ความอยากเฉยๆนั่นแหละก็ถึงว่าความรักของมนุษย์เนี่ยอะไรประกอบด้วยตัณหาเฉยๆมันไม่มีอยู่จริงหรอก เป็นความหลงไง เหมือนความรักของพ่อแม่นี่ก็ประกอบด้วยตัณหาเหมือนกันมันไม่ได้พรหมวิหารสี่หรอก ถ้ามันพรหมวิหารสี่มีอุเบกขาด้วยมันไม่ทุกข์กับลูกหรอก จริงไหม จะไปทุกข์ได้ไง เพราะฉะนั้นธรรมะพระเจ้าถึงมีคุณค่า ต่อคนที่เขาถึงมันเท่านั้น ถึงจะไม่มีศาสนามันก็มีอยู่ธรรมะเพราะทุกข์ก็มีอยู่จริงไหม ขนาดลูกกูยังมีฤทธิ์ขนาดนั้นเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ นะหัวมึงแตกได้ง่ายๆนะนะกูจะบอกให้ แล้วเอามาติดเอาออกซะเอามาติดทำไม ไม่หรอกใครล่ะเป็นคนทำแหมกูเห็นตั้งแต่ทางเข้าแล้ว นะ เออเอากูนอนไว้ซะ <laughs> ไม่ต้องหรอกไม่ต้องมาติดหรอกแม่ดูตัวจริงเนี่ยแม่ ใช่น่าเห็นไหมเฮ้ยมึงอย่าพูดมากผัวมึงอยู่ใกล้ <laughs> ไอ้เนี่ย เดี๋ยวมึงโดนตีนนะ ทุกวันนี้เห็นไหมเมียก็ไม่กล้ากราบผัวนะไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนทำไมเขาจึงกราบตีนผัวรู้ไหม เพราะผัวนี่ใช้เท้าเดินไปทำมาหากินมาเลี้ยงมึง พอวันพระเขาก็เลยแม่ปู่ย่าตายายเราบอกต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบตีนผัว เห็นคุณของตีน
อย่างนี้ขับรถไปทำไงคะ
อืมมันก็ต้องใช้ตีนเหยียบอยู่ดีแหละ มึงไม่ต้องมาอ้างหรอก จริงไหมแค่มึงกราบสามครั้งมึงใช้เวลาไม่ถึงนาทีหรอก ที่มึงเถียงกันเป็นชั่วโมงไม่เหนื่อยนะ <laughs> จริงไหมมันมาก แค่กราบอะนะ จริงไหมล่ะทุกวันนี้มันไม่กราบละตีนมันจึงกระดกขึ้นสูงหน่อยตับเลย ถ้ากราบไว้มันคงไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่ละกูว่า <laughs> จริงไหม กราบมันหน่อยเถอะ ฮะ แหม จริงกูเนี่ยเลี้ยงเมียเหมือนทาสละกู จริง เมียกูเนี่ยอยู่กับกูเนี่ยเหมือนทาส ทาสพนม <laughs> เอาไว้ยกมือไหว้ <laughs> ผมเคยเห็นเลย ไอ้ไอ้อะไรละเขาจัด คนไปนั่งอยู่เก้าอี้หน้าหน้าเวที สี่ห้าหกคนอะ ใครกลัวเมียขึ้นเวทีอย่างเงี้ย สี่ห้าคนกระโดดขึ้นพร้อมกันเลยเหลือคนหนึ่งนั่งเฉย โอ้โหฮีโร่เลยไปสัมภาษณ์ ฮะทำไมคุณไม่ขึ้นเวทีคุณไม่กลัวเมียใช่ไหมวะไง ไม่เมียยังไม่สั่งวะ <laughs> หนักกว่าเขาอีก <laughs> มันช่างมีอำนาจอะไรป่านนั้น <laughs> มันไม่มีอะไรหรอกในโลกนี้มีแต่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละที่สำคัญ นะ จำไว้ ถ้าดำรงอยู่ตั้งสติมั่นอยู่ในต่อหน้าต่อตาของเราเนี่ยอยู่ในลมหายใจเนี่ย มึงก็จะพ้นออกจากมัจจุราช ฮะ มัจจุราชก็จะมองไม่เห็น การตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย กลัวมันทำไม พอกลัวมันก็ตายไม่กลัวมันก็ตายจริงไหม มันไม่ได้สำคัญเลยตายตอนนี้กับตายพรุ่งนี้มันก็ตายเหมือนกันคุณค่าเท่ากันจะไปกลัวทำไม กลัวการเกิดสิถ้ามึงไม่อยากตาย เพราะการตายบ่อเกิดของความตายคือการเกิดใช่ไหม อยากเกิดหรือไม่อยากตายมันก็เกินไปละคน <laughs> ยังไงล่ะ ฮะ ความหล่อความสวยอะไรเนี่ยมันหลงกันทั้งนั้นแหละ ฮะ จริงไหมกูไม่ได้หลงตัวเองกูก็หน้าตากูก็ดีอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันดูไม่ได้ไหมล่ะดูไม่ได้ จริงไหม มึงเนี่ยอย่าว่าจะหน้าเหี่ยวเลยแต่นมก็เหี่ยวท้องก็เหี่ยวแล้ว จริงไหม ถ้าพูดแบบกูหีก็เหี่ยวด้วย ไม่เหลือ จริงไหม เพราะมันเสื่อมไง ตายแล้วมึง ฮะ ความหล่อความสวยหายไปไหนไม่รู้ ฮะ ก็มันไม่มีอยู่จริงไง ฮะ นั่นแหละเรียกว่าอนิจจัง ส่วนร่างกายมันอยู่ในกฎของไตรลักษณ์มันเสื่อมได้มันเป็นวัตถุ นะ เวลาโกรธกับเวลา ไม่โกรธมันก็ต่างกันมันอยู่ตั้งอยู่ไม่ได้อย่าโกรธมึงอย่าหายนะความโกรธมันก็หาย เพราะเวลามึงโมโหมึงลองไปส่องกระจกดูนะ มึงจะขำตัวเอง <laughs> มึงจะเห็นนางยักษ์อยู่เลยนะ <laughs> ฮะจริงไหม เออ บางทีโอ้เวลากูโมโหกูไปส่องกระจกดูเลยกูตลกมากเลยนะ ฮะ
โกรธต้องขัดห้องน้ำค่ะหลวงตา
มันดูไม่ได้เลย ฮะ ขัดห้องน้ำก็เอาแปรงที่พันผัวขัดอะสิ
ใช่เลยค่ะ
น่าเห็นไหมกูว่าแล้ว ฮะ
ดูดูเขาพูด
อ่า แหมอีนี่ไม่ต้องห่วงหรอก มึงระวังไว้เลย
ระวังให้ดี
ระวังแล้วค่ะ
เออ มาโดนมาแล้ว
เอาเอาเอาแปรงขัดส้วมแปรงฟันแทน
น่าเห็นไหม
กลัวกลัวแปรงสีฟัน
เห็นไหม โอ้โห เวรกรรมจริงๆนะ เมียสุดที่รักมึง ร้ายกาจมาก น่ากลัวที่สุด มึงเชื่อไหมพญามารมึงรู้จักพญามารไหม มึงรู้จักไหมถ้าไม่รู้จักกูจะบอก พญามารที่แท้จริงคือคนที่มึงรักที่สุดนะ มันจะทำให้มึงทุกข์ที่สุด จริงๆ พญามารตัวที่แท้จริงคือตัวมึงเอง จริงๆมึงจะเห็นแก่ตัวมึงจะรักคนอื่นไม่ใช่หรอกรักตัวเองนี่แหละ มึงเลยเป็นศัตรูกับตัวเอง <laughs> จริงๆมึงก็ดูมึงดูดีๆนะมึงไม่ได้เป็นศัตรูกับใครมึงเป็นศัตรูกับตัวเองนี่แหละคนโง่มีศัตรูตัวมีตัวเองนี่แหละเป็นศัตรูมึงเชื่อดิ ฮะ นั่งอยู่มึงก็หลอกลวงตัวเองคิดไปคิดมา <laughs> ตลกดีเนาะ ฮะ กูยังบอกเลยมารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง กูไม่ได้พูดเกินไปหรอกมึงเชื่อดิ ฮะ ถ้ามึงคิดเอาความคิดมาพูดอะนะ มึงอยู่ไม่ได้หรอกกับผัวกับเมียมึงฆ่ากันตายเลย นอนอยู่ด้วยกันมึงยังคิดไปถึงคนอื่นมึงเชื่อไหม <laughs> มึงลองพูดออกมาความจริงออกมาดูสิ มึงจะอยู่ด้วยกันได้ไหม <laughs> ผัวมึงก็จะไปเห็นสาวๆตุดโบเริ่มหน่อยก็เอ้ย <laughs> จริงไหม เอามันพูดออกมาลองดูสิ <laughs> เพราะฉะนั้นมันถึงหลอกลวงกันอยู่ ฮะ ความคิดนี่แหละ มาบวชชีอยู่เงี้ยเหมือนกันเนี่ยโอ้ยสำรวมไม่พูดมีศีลเงี้ยแต่ถ้าใจมันคิดอยู่อะ มันจะมีศีลกับมึงไหมล่ะใจมโนกรรมตัวเนี้ย มีทางหรอก เห็นเงียบๆมันฟาดเรียบนะครับ <laughs> ฮะ จำไว้ถ้าเมื่อไหร่มึงหยุดคิดได้นั่นแหละมึงค่อยจะรู้ ถึงความสงบ ความคิดเนี่ยเปรียบเหมือนหมาขี้เรื้อน อยู่ไม่เป็นสุขหรอก เห็นหมาขี้เรื้อนไหมวิ่งไปนอนที่ไหนมันก็คันจริงไหม มันก็ไปติแต่ที่อ่ะ ฮะ ที่จริงมันคันขี้เรื้อน ถ้ามันรักษาขี้เรื้อนหายเลย อยู่ตรงไหนก็ดี <laughs> ฮะ เพราะฉะนั้นหาวิธีที่จะหยุดคิดได้ก็คือ ดูลมหายใจเคยไปถามพระพุทธเจ้า เรื่องสังขารสาม มึงรู้จักสังขารสามไหม ฮะ กายสังขาร วจีสังขารจิตตสังขารหรือมโนสังขารนั่นเอง ฮะ นี่ก็เรียกสังขารสาม กายสังขารคืออะไร วิสาขาถาม กายสังขารคือลมหายใจเข้าออก การปรุงแต่งลมนี่แหละเขาเรียกกายสังขาร ลมหายใจ เข้าออกนี่แหละเขาเรียกว่า กายสังขาร ส่วนวจีสังขาร ก็คิดก่อนตึกตองก่อนก่อนจะคิดก่อนจะพูดใช่ไหม นี่เรียกว่าวจีสังขาร ส่วนจิตตสังขารก็คิดนี่แหละปรุงแต่งความคิดนี่แหละ นะ นี่นี่เรียกว่าสังขารสาม เพราะฉะนั้น การ ไม่ปรุงแต่ง เรียกว่าอสังขตะ หรือนิพพานนั่นน่ะ มันก็เหลือแต่ ลม ไม่มีสังขารปล่อยตามธรรมชาติ เข้าถึงความเป็นธรรมชาติ วจีสังขารก็คือพูดออกไปโดยไม่มีมารยาไม่ได้ปรุงแต่ง ฮะ เรียกว่าคำพูดที่บริสุทธิ์เป็นวจีที่บริสุทธิ์สุจริตนั่นเอง ไม่ใช่วจีสังขาร ส่วนมโนสังขารหรือจิตตสังขารมันไม่มีปรุงแต่งจิต มันก็เป็นธรรมชาติตัวหนึ่งที่สงบอยู่มันไม่มีสังขาร เขาเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ เข้าใจไหม นั่นแหละผู้เข้าถึงความสงบ เพราะทุกวันนี้สังขารเราก็เอาร่างกายเป็นสังขารไม่ใช่ สังขารคือคำว่าปรุงแต่งทั้งหมดเรียกว่าสังขาร อนิจจาวัตสังขารา วัตสังขารา สังขารสังขาราแปลว่าสังขาร ไม่เที่ยง ความคิดเนี่ย แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย เมื่อไรมึงหยุดคิดได้เมื่อนั้นแหละ สังขารหรือวัฏฏะสงสารสังสารวัฏมันก็หยุดลงพร้อมกัน ถ้ามึงหยุดคิดได้ถาวรหยุดปรุงแต่งได้ถาวรนั่นแหละคือนิพพานตลอด นั่นแหละเรียกว่าอสังขตะหรือวิสังขาร นั่นแหละเรียกว่านิพพาน แต่ทุกวันนี้มึงอยู่ในโลกแห่งจินตนาการคือสังขารปรุงแต่งทั้งหมด เรียกว่า ไม่ใช่อสังขตะมันเป็นสังขตะทั้งหมด คือสังขารปรุงแต่งทั้งหมด โลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ไงหรือกิเลสนั่นเอง มึงเชื่อไหม มึงจะพิสูจน์ยังไงไม่ฟังไม่ต้องฟังกูไม่ต้องฟังใครก็ได้มึงไปอยู่คนเดียวดูว่ามึงจะมีอารมณ์ไหมมี มึงไม่ต้องถูกผัสสะหรอก เพราะการปรุงแต่งอารมณ์ที่แท้จริงมันไม่ได้ปรุงแต่งจากผัสสะหรอกมันปรุงแต่งด้วยสัญญา ฮะ มึงเห็นนั่งอยู่เนี่ยมึงเห็นบ้านมึงไหม
เห็นค่ะ
เห็นตู้เย็นมึงไหม
ถ้าคิดก็เห็นค่ะ
เออเนี่ยเห็น เห็นของอยู่ในตู้เย็นด้วย เอามันปิดมึงได้ไหมล่ะ มึงเห็นผัวมึงไหม เห็นหำผัวมึงไหม เห็นไฟมันอยู่ตรงตูดตรงไหนมึงเห็นหมดใช่ไหม มึงเห็นไหมเห็นมโนภาพไหม เร็วไหม
เร็วมาก
นั่นแหละเรียกว่า สังขารปรุงแต่งมโนภาพ ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ปรุงแต่งล่ะ มึงก็ ไม่เห็นบ้านมึง ไม่เห็นตู้เย็นมึง ไม่เห็นของในตู้เย็น ฮะ มึงแค่ระลึกรู้ว่ามีบ้านแต่ไม่เห็นภาพบ้าน มันก็เลยไม่มีอารมณ์ คือไม่มโนภาพไม่มี คือจิตเนี่ยไม่มีสัญญาที่จะสร้างมโนภาพขึ้นได้ เรียกว่าสิ้นแห่งกรรมนั่นเอง กรรมที่แท้ก็คือตัวสัญญานี่แหละ ก็เหลือแต่สัญญาขันธ์อยู่ปัจจุบันที่จะใช้งานแค่นั้น ไม่ปรุงแต่งสัญญา เขาเรียกสัญญาจิตไม่มีเหลือแต่สัญญาขันธ์ จำได้ นั่นคือผัวแค่นั้นก็รู้สักแต่ว่าผัวแหละ ไม่ปรุงแต่งไปหาหำมันอีกแล้ว อยากปรุงก็ไม่ได้ไม่เห็น ก็เลยสักแต่ว่า <laughs> ทุกอย่าง ไม่ต้องไปพูดว่าสักแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันหยุด เห็นไหม สร้างมโนภาพไม่ได้อารมณ์ทั้งหมดจากมโนภาพสร้างจากมโนภาพ นะ มึงเห็นคนตาบอดไหมล่ะแต่กำเนิด ฮะ มันยังเอากันได้เลย <laughs> จริงไหมล่ะ มันเห็นหล่อเห็นสวยที่ไหนล่ะ <laughs> มันไม่มีสัญญาเก่าสัญญาใหม่ไม่มีแต่สัญญาเก่ามี นั่นแหละเรียกว่ากรรมเก่าส่งผลนิสัยเก่า เรียกว่าอนุสัยหรืออาสวะกันแล้วจะจะเรียกกัน จริงไหม คนตาบอดฝันเนี่ย ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ <laughs> ฝันว่าไปสับหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ไม่เจอเหมือนกันตอนฝัน เพราะไม่มีสัญญาใหม่ เพราะฉะนั้นเรากรรมเก่าก็คือสัญญาตัวนี้เราจะมาพัฒนาขึ้นมา เราจะไม่ให้ส่งผลนิสัยเก่าเดิมๆไม่ตามใจตัวเองอีกแล้ว เราจะหักดิบมันอย่างเงี้ย คือพัฒนาสติขึ้นมาเพื่อฝืน สร้างสัญญาใหม่ขึ้นมาให้พัฒนาขึ้นมาให้ถึงความบริสุทธิ์ได้ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมถ้าจะเอาตามนิสัยเดิมๆมึงอ่ะมึงไม่ต้องมาฝึกหรอก เชิญตามสบาย จริงไหม มันจะมีหาอะไรล่ะ ฮะ ไม่มีประโยชน์หรอก การพูดธรรมะเนี่ยเหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟัง เพราะคำพูดทุกคำมันเป็นสมมุติทั้งหมด มันเป็นเพียงชื่อมันแต่มึงต้องเข้าถึงจริงๆมึงค่อยจะรู้จัก หลวงตาเคยพูดหลายครั้งว่าการสาธยายธรรมพูดธรรมะ เหมือนบรรยายความสวยงามของธรรมชาติ ให้คนตาบอดแต่กำเนิดฟังได้แต่จินตนาการเอาคิดเอา เพราะงั้นต้องลงมือปฏิบัติเท่านั้น ฮะ ถึงจะเข้าไปถึงก้นบึ้งแห่งหัวจิตหัวใจนี้ ฮะ มึงอย่ารู้จักว่าความว่างจากตัวตนความว่างจากเจตนานั่นแหละ ฮะ เข้าถึงความไม่มีไม่เป็นแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะสบายไหมมึงว่า ฮะ แม้แต่พระก็ไม่ได้เป็นนะถึงตอนนั้น ไม่เป็นอะไรสักอย่าง นั่นแหละเรียกว่าสุญญตาหรืออนัตตาก็ได้ เห็นความจริง เห็นความจริงคือเห็นยังไงเห็นความไม่จริงนั่นเอง <laughs> จริงไงล่ะ โอ้โหนึกว่าจริงนะ ไร้สาระมั่งก็ดีนะ <laughs> ความไร้สาระนี่แหละโอ้ย ตอนแรกมันมีแต่สาระ <laughs> มันเลยทุกข์ <laughs> จริงจังกันนักทั้งที่มันไม่จริงกูเคยพูดเหรออย่าสำคัญตน สิ่งสำคัญนะมันไม่มีตน <laughs>